สวัสดีครับก็ต้องขอรบกวนแทรกประเด็นมานิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมกำลังทำคลิปเกี่ยวกับวันพีชก็เป็นอ่าคลิปของการต่อสู้ของร็อกกับกราฟแล้วก็โรเจอร์นะครับก็น่าจะลงเร็วๆนี้แหละแต่ว่า อันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นสั้นๆนะครับที่ผมต้องทำแยกเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปรวมกับคลิปไหนดีที่มันจะตรงประเด็นไปกว่านี้นะครับ เรื่องก็คือล่าสุดนะครับในวันพีชตอนที่เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับมีการ บอกเล่าผ่านทางตัวละครในเรื่องนะครับให้พวกเราได้ทราบว่าตัวของแชงหรือแชงคูสผมแดงนั้นเนี่ยขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิเมื่อราวหกปีที่แล้วนะครับก็คือก่อนหน้าที่ลูฟี่จะออกทะเลสี่ปีนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็คงจะปกติครับไม่มีอะไรแปลกถ้าไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ วันพีซเนี่ยได้มีการทยอยออกหนังสือที่เรียกว่า One Piece Viewer Card นะครับหรือว่า One Piece Data Book แบบที่ต้องตามซื้อไปทั้งปีทั้งชาตินั่นแหละพูดง่ายๆซึ่งมันก็คือข้อมูลรายละเอียดปลีกย่อยเพิ่มเติมของข้อมูลต่างๆในวันพีซอย่างเป็นทางการนะครับย้ำนะครับว่าอย่างเป็นทางการนะ ถ้าใครจะเถียงให้แม่งไปดีเบตกับทางกองบก.ของการ์ตูนวันพีซเลยนะครับที่ Twitter มี ซึ่งเนื้อหาในนั้นเนี่ยนะครับอ่ะ ผมจะเปิดให้คุณดูแบบจังๆกันเลยดูไปพร้อมกันเลยนะครับว่านี่ครับ บนการ์ดนะครับส่วนมากที่เป็นพวกตัวละครที่มีการ์ดเดี่ยวๆของตัวเองมันจะมีไทม์ไลน์ตัวละครเนี่ยนะครับไล่เรียงจากขวาไปซ้ายของทุกตัวละครนะครับอยู่หลังการ์ดซึ่ง การ์ดของแชงคูสเนี่ยนะครับด้านหลังมันจะมีนี่ครับ ก็มีการระบุว่าแรกสุดนะครับโรเจอร์เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วแล้วต่อมาเนี่ยก็ตั้งกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับแล้วก็นี่ครับขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิแล้วถัดไปเนี่ยก็ไปที่หมู่บ้านฟูชาหรือหมู่บ้านฟูซาของใครหลายๆคนนะครับเมื่อสิบสามปีที่แล้วนั่นเองครับเนี่ยมันเขียนไว้อย่างนี้จริงๆ ก็แม่งเล่นเรียงเอาเหตุการณ์ที่แชงคูสขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิขึ้นมาก่อนที่จะไปเจอกับลูฟี่เมื่อสิบสามปีที่แล้วนี่หว่าดังนั้นนะครับการที่จะมีคนที่ซื้อหนังสือมาอ่านแล้วเขาเข้าใจผิดเนี่ยมันไม่แปลกหรอกแล้วก็ อาจจะยังมีคนที่สับสนอยู่นะครับดังนั้นก็ฟันธงคำตอบเลยก็คือ สไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นครับให้ยึดเอาตามล่าสุดที่มีการเปิดเผยมานั่นแหละครับถูกแล้วดังนั้นอัปเดตล่าสุดก็คือแชงคูสเนี่ยเป็นจักรพรรดิเมื่อหกปีที่แล้วก็แล้วกันครับตามนั้น ซึ่งเหตุการณ์ทำนองนี้นะครับในการ์ตูนวันพีชก็เคยมีมาบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับก็มีแบบจังๆเลยก็คือเรื่อง ผลปีศาจของคาตาคุรินะครับที่ในฉบับรายสัปดาห์ที่มึงทำตีพิมพ์ออกมาขายคนทั่วประเทศเนี่ย แม่งก็ลงว่า คาตาคุริกินผลปีศาจสายโลเกียนะครับแบบโลเกียเลย พอออกฉบับรวมเล่มแม่งแก้เป็นสายพารามิเซียซึ่งมันมีช่วงเวลาที่ทิ้งระยะห่างกันเป็นเดือนๆครับ ไอ้ข้อผิดพลาดหรือการเปลี่ยนใจมาแก้ทีหลังเนี่ยเอาจริงๆมันก็พบได้ในการ์ตูนญี่ปุ่นหลายๆเรื่องใช่ไหมครับที่กลายเป็นวลีที่ว่าเฮ้ยอย่างอันนั้นเนี่ยถ้าเมื่อก่อนมันทำแบบนั้นได้ก็คือตอนนั้นมันทำได้เว้ยถ้าปัจจุบันมันทำไม่ได้ก็คือตอนนี้มันต้องทำไม่ได้อืม แต่ทีนี้ไม่คิดว่ามันจะมาเกิดกับวันพีชเราด้วยและของวันพีชเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างจากการ์ตูนเรื่องอื่นๆนิดนึงก็คือ บนโลกโซเชียลอันกว้างใหญ่เนี่ยนะครับมันจะมีกลุ่มแฟนวันพีซที่ผ่านทางไปผ่านทางมาเนี่ย จะมีทั้งกลุ่มผู้กระหายข้อมูลนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ที่พร้อมที่จะย่ำยีหรือว่าด่าคนอื่นนะครับ
Tepa Jadakwapesh.
เยอะครับเยอะมากบางตัวในขนาดกลางข้อมูลอ่านกันให้เห็นแบบตังๆนี่มันยังไม่เชื่อเลย และที่ระยำก็คือกลุ่มแฟนวันพีซโซเชียลออนไลน์ที่รอซ้ำเติมชาวบ้านไปวันๆเนี่ยแม่งก็ไปลุมด่าเขานะครับไปเยาะเย้ยเขาเรื่องนี้ไปโยนว่าข้อมูลที่เขาลงไปว่าเป็นทฤษฎีมโนต่างๆนานา แม้กระทั่งพวกเพจหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาเป็นสื่อที่คอยรอลอกข้อมูลจากเว็บนอกมาอีกทีแล้วก็เคยลงตามเขาไปแบบนั้นเรื่องแชงคูสเป็นสี่จักรพรรดิก่อนเจอลูฟี่ด้วยซ้ำนะนะก็กลับลำนะครับแล้วก็ลงโพสต์ว่าพวกฝรั่งแม่งมั่วว่ะ แม่งลงข้อมูลมั่วมา ใน Vivre Card ไม่มีบอกซะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีบ้านมึงเดี๋ยวกูแหกการ์ดมาอ่านให้เห็นเห็นเลยเนี่ยคือผมมีความรู้สึกว่า พวกเพจเหล่านั้นนี่คือเขาคิดยังไงครับเขาคิดว่าการที่เขาโบยความผิดให้ที่อื่นไปซะแค่นี้มึงก็จะดูบริสุทธิ์แล้วเหรอคือแบบเฮ้ยไม่ใช่นะฉันแค่ก๊อปมาดังนั้นถ้ามันมั่วเนี่ยต้องไปด่าให้คนให้ข้อมูลคนแรกนู้นไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันแต่ถ้าอันไหนถูกชมฉันเลยฉันเก่ง what the fuck
ขอให้เจริญนะครับประเทศเราครับ โอเค ขอให้
ทีนี้คนที่มาดูใหม่ๆพอเข้าใจหรือยังครับว่าผ่านมาสามปีกว่าแล้วตั้งแต่ผมเปิดช่องมาผมก็ไม่เคยคิดที่อยากจะเป็นช่อง One Piece เลยก็เพราะว่าสังคมมัน toxic แล้วมัน hardcore แบบนี้แหละครับ ซึ่งในกรณีเนี้ยไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างฝรั่งหรือว่าเฮ้ยมึงแก้ตัวหรือเปล่าแต่หลักฐานมันเห็นเห็นกันอยู่ว่าก็แม่งเขียนระบุมาไว้แบบนั้นจริงๆในการ์ดอย่างเป็นทางการแล้วตอนหลังเนี่ยมันมาเปลี่ยนเอาในเรื่อง ดังนั้นนะครับขอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าสงสารและสันดานเสียด้วยครับเพราะว่าข้อมูลจริงๆที่ออกมาก่อนหน้านั้นมันเขียนลงไปให้เข้าใจอย่างนั้นจริงๆ
คุณพี่ช่วยบอกน้องหน่อยสิว่าจะให้น้องชี้แจงยังไง
ซึ่งจริงๆถ้ามันมีการเขียนแก้ไขกันมาแบบนี้นะครับจริงๆพวกเพจหรือพวกสื่อที่เผยแพร่ข้อมูลจริงๆก็แค่โพสต์ลงไปว่าอ๋อมีการเปลี่ยนแปลงครับหรือว่ามีการแก้ไขช่วงเวลาที่แชงเป็นสี่จักรพรรดิตามนั้นเออก็แค่นั้นเองครับไม่เห็นต้องไปด่าคน หาข้อมูลหรือว่าคนที่เขาแปลมาให้เลย แถมอันนี้ก็ไม่ใช่ข้อมูลมั่วด้วย ก็ต้นสังกัดจากปลายปากกาคนเขียนเนี่ยแม่งเขียนมาอย่างนั้นน่ะ เหมือนกรณีที่พวกเพจวันพีชเนี่ยไปด่าคนแปลการ์ตูนของสยามอินเตอร์คอมิกช่วงแรกๆนะครับที่เขาแปลตามที่เขียนมาในต้นฉบับว่าจูราคิวมิฮอกหรือว่าแชงคูดอะไรพวกนี้แล้วก็ไปด่าเขาซะเสียเสียหายหายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคำว่ามันโทล่านะครับที่ใช้กันบนเกาะแห่งท้องฟ้าเนี่ยคือในฉบับต้นฉบับเลยครับของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันเขียนว่ามังโทละอย่างเงี้ยฮะคนแปลในหนังสือการ์ตูนของสยามอินเตอร์เนี่ยเขาก็แปลว่ามันโทล่าครับเพราะมันเขียนมาอย่างนั้น ซึ่งในหลายปีให้หลังครับมันก็มีเขียนมาเป็นภาษาอังกฤษกำกับว่ามันทราครับ พวกเพจวันพีชดังๆบางเพจเนี่ยก็ด้วยความที่สันดานบาปหยาบช้าอะไรก็ตามแต่ก็ไปด่าคนแปลครับว่ามันโทล่าพ่อมึงสินี่มันมันท่าโว้ยอ่ะแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วมันไม่มีเขียนกำกับมาแบบนั้นแล้วคนแปลเขาก็แปลไปตามที่ต้นฉบับมันเขียนมาแบบนั้นจะไปด่าคนแปลนี่คือต้องสันดานหยาบขนาดไหนเนี่ย
ท่าทางเขาดูไม่ค่อยดี
ท่าทางเขาดูไม่ค่อยดี
ท่าทางเขาดูไม่ค่อยดีท่าทางเขาดูไม่ค่อยดี
จิมมี่
แต่เนื่องด้วยการที่สำนักพิมพ์นะครับมีการเปลี่ยนคนแปลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็อาจจะมีช่วงที่มันก็น่าด่าจริงๆอย่างเช่นคนที่แปลวันพีซในช่วงภาคเดรสโรซ่านะครับจากเดิมเนี่ยเขาก็แปลมาดีๆอยู่แล้วว่าดองกี้โฮเต้โดฟามิงโกพี่แกก็ไปเปลี่ยนนะเป็นดองกี้โฮเต้เดอฟามิงโกมันโดฟามิงโกแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วมันจะไปเดอนั่งเดอทำไมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่สบายใจได้ครับเพราะว่าเขาก็มีการเปลี่ยนคนแปลไปเรื่อยๆครับจนคนแปลล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ภาคบิ๊กมัมเป็นต้นมาเนี่ยคือคนแปลที่เป็นแฟนวันพีชจริงๆนะครับก็พวกคุณก็สามารถซื้ออ่านกันอย่างสบายใจได้ครับ แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยครับที่นอกประเด็นไปนิดนึงแต่ว่าอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นจริงๆ ก็ดังนั้นนะครับสรุปแล้วก็คือแชงคูสเนี่ยเป็นสี่จักรพรรดิเมื่อหกปีก่อนนะครับตามเนื้อเรื่องเลยส่วนเรื่องที่ว่าแชงคูสได้เป็นสี่จักรพรรดิก่อนจะเจอกับลูฟี่เนี่ยมันก็มีระบุเอาไว้ในข้อมูลของแชงคูสจริงๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วเออดังนั้นก็ยึดเอาตามล่าสุดแล้วกันพอเปลี่ยนแล้วก็หวังว่าจะลดความเขินตอนโดนปลากัดแขนขาดได้บ้างแล้วนะครับอย่างนี้ละมั้ง ดังนั้นยังไงวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับที่อาจจะเป็นประเด็นที่ซีเรียสนิดนึงแต่นี่มันก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเล่าให้พวกคุณได้ฟังกันละกันครับถ้าคุณรับฟังก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับถ้าคุณรู้สึกรำคาญก็ขออภัยเป็นอย่างสูงครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝันดีครับ